Hello everyone, welcome back to English Online class with me, Teacher Nook. How are you today? ค่ะ สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับคาบนี้ครูจะมาสอนเรื่อง Phonics Phonics เราเคยเรียนไปครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม ครั้งนี้เราก็มาเรียนอีก 2 ตัวเพิ่มเติมนะคะก่อนจะเริ่มเรียนกันครูถามคำถามเดิมเลยนั่นก็คือ What is phonics? What is phonics? Phonics คืออะไร Phonics คือวิธีการเรียนอ่านเขียนและออกเสียงภาษาอังกฤษ โดยใช้หลักการถอดรหัสเสียง และการผสมเสียงตัวอักษร A จนถึง Z ทั้ง 26 ตัวนั่นเอง ซึ่งในการเรียน Phonics นี้จะช่วยนักเรียนออกเสียงในภาษาอังกฤษได้ชัดเจนมากขึ้น ได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะสำหรับเนื้อหาในส่วนนี้จะอยู่ใน Let's Go Student Book ในหน้าที่ 18 นะคะ Student, open your student book on page 18 นักเรียนเปิดหนังสือ Student Book ในหน้าที่ 18 เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มสู่บทเรียนกันคุณครูมีวิดีโอการออกเสียงคำศัพท์มาให้นักเรียนฟังกันค่ะ Listen carefully. Look and remember.
Page 18. Let's read. A. Listen, point, and say.
F, F, fan, five, fork. V, V, van, vest, violin.
ค่ะ มี 2 ตัวนี้ใช่ไหม มีตัว F กับตัว V ตัว F จะอ่านออกเสียงว่า F F เปรียบเสมือน for fun ในภาษาไทย F ส่วนตัว V จะอ่านออกเสียงยากกว่านะคะ จะออกเสียงว่า V V V ซึ่งจะมีวอแหวนเข้ามาร่วมด้วยเห็นไหม เป็น for fun กับวอแหวนเป็น V V ออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะมาดูคำศัพท์พร้อมกัน คำศัพท์แรกเป็นตัว F ก่อน การออกเสียง F ก็เป็น F fan F fan แปลว่า พัดลม The next one, five F five F five เลข5ต่อไป frog F frog ส้อมมาดูตัว V บ้าง ตัว V อ่านออกเสียงว่า V V V van V van รถตู้ vest vest V vest เสื้อกั๊ก คำต่อมา คำสุดท้าย violin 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 นั่นเอง v violin เราเรียนการออกเสียงไปทั้งหมด 6 คำนะคะ 3 คำแรกคือการออกเสียง f 3 คำหลังคือการออกเสียง v ซึ่ง f กับ v จะออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ นักเรียนต้องสังเกตดีๆ นักเรียนต้องฝึกการออกเสียงตัว v ให้เยอะๆนะคะ อ่ะโอเค คุณครูมีเพลงให้นักเรียนไปฟังกัน Listen carefully.
Page 18. B. Listen, point, and chant. The FV Phonics Chant.
The fox feels fine on his visit to the van. The van's very hot. The fox loves the fan.
The fox feels fine on his visit to the van. The van's very hot. The fox loves the fan.
The fox feels fine on his visit to the van. The van's very hot. The fox loves the fan.
The fox feels fine on his visit to the van. The van's very hot. The fox loves the fan.
อ่ะต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือ Let's Go ในเล่ม Workbook ในหน้าที่ 16 ค่ะ Student, open your workbook on page 16. Page 16 เปิด workbook ในหน้าที่ 16 นะคะเอามาดูในส่วนของ phonics ดูข้อ A ใหญ่ เขาให้ match เหมือนเดิมเลยใช่ไหม match คำกับการออกเสียง f กับ v แล้วก็ให้จับคู่กับภาพนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ คำแรก five เขาเขียนมาแล้วใช่ไหม five โยงมาที่ f จาก f โยงไปที่เลข 5 ต่อไป violin violin ออกเสียงเป็น v ต้องลากลงมาที่ตัว v แล้วก็จากตัว v ไป violin นั่นเอง อ่ะต่อไปข้อ 3 fork fork ตัว F ใช่ไหม ลากไปเลยที่ตัว F จากตัว F ไป fork แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าส้อมใช่ไหม ลากลงไป ต่อไปคำที่ 4 van van ตัว v ใช่ไหม ตัว v ก็ลากไปที่ตัว v แล้วก็ van แปลว่ารถตู้ ลากไปที่รถตู้เลย ต่อไปคำที่ 5 vet vet ตัว V ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ลากไปที่ตัว V จากตัว V ก็ลากไปที่เสื้อกั๊กนั่นเอง The last one fan fan ตัว F ใช่ไหม ตัว F นักเรียนก็ลากขึ้นไปเลย แล้วจากตัว F ก็ลากไปที่พัดลม ตามทันไหมคะ นี่คือการออกเสียง F กับ V นั่นเอง ต่อไปข้อ B ใหญ่ เขาให้วงกลมรูปภาพจากคำศัพท์ ข้อแรกเขาวงกลมมาแล้วใช่ไหม เฉลยไว้แล้วคือ fan แปลว่าพัดลม ต่อไปมาดูข้อ 2 fork fork แปลว่า ส้อมนั่นเองนักเรียนก็วงกลมส้อมไปเลย ได้ไหมคะ ได้นะ ค่ะสำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกเสียง phonics ในตัว F กับตัว V ตัว F จะอ่านออกเสียงว่า F F ส่วนตัว V จะอ่านออกเสียงว่า V V V ซึ่งการออกเสียงของสองตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ และเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ไปทั้งหมด 6 คำใช่ไหม มีคำว่า five violin frog van vet แล้วก็ fan คุณครูหวังว่านักเรียนจะสามารถแยกเสียงตัว F กับตัว V ได้นะคะ สำหรับวันนี้ see you again next time. บ๊ายบาย.